สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ฟ้าก็ใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงการงานการเงินแล้วก็เลขนำโชคของคุณนะคะตั้งแต่วันที่ 16 นะคะถึง 31 ตุลาคม 2564 นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าตรงกับท่านใดเนี่ยท่านก็ลองปรับสมดุลกับชีวิตของท่านดูนะคะ และทุกครั้งฟ้าจะระลึกถึงครูบาอาจารย์นะขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายนะคะ แต่ละหัวข้อนะได้ออกมาตรงและใกล้เคียงกับชาววันอังคารมากที่สุดนะคะ ก็มารับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานดวงการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคม 2564 นะคะ พลังงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะดวงการงานคุณในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคม 2504 นะคะพลังงานคุณได้ Three of Swords นะคะพลังงานคุณได้ The High Priestess นะคะ เนี่ยเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าต้องบอกก่อนว่าบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานในช่วงนี้นะคุณชาววันอังคารไม่ว่าคุณจะทำงานกิจการงานสายอาชีพใดก็ตามแต่หรือตำแหน่งใดก็ตามแต่นะคะคุณจะมีอารมณ์ที่สวิงง่ายนะคะจะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดจุกจิกหัวใจอาจจะมีปัญหาเรื่องงานนู่นนี่นั่นอะไรไม่ได้ดั่งจิตดั่งใจคุณทำให้คุณแบบอารมณ์แบบเนาะหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้ถ้าท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อยากให้ปรับสมดุลพลังงานนะคะเพราะว่านะเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นลงสวิงและเดี๋ยวการงานจะเป็นปัญหาได้นะคะฟ้าก็นะอยากให้คุณปรับสมดุลพลังงานเนาะก็ถ้าปรับได้นะก็จะดีมากๆเลยทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดีอย่างแน่นอนแต่ถ้าเราปรับไม่ได้ใช่ไหมคะเนาะมันก็อยู่ที่การพลังงานของเราเนาะการทำงานก็อยู่ที่อารมณ์ด้วยนะคะก็ปรับสมดุลอารมณ์ไม่ให้สวิงนะคะเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบพลังงานไพ่เนี่ยที่ฟ้าเปิดมาให้นะ The Fool นะคะชาวอังคารให้คุณปลดปล่อยนะท่านใดที่มีอารมณ์หงุดหงิดจุกจิกไม่ได้ดังจิตดังใจในสายการงานอาชีพนะลูกน้องเพื่อนร่วมงานคู่ค้าหุ้นส่วนบริวารเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือใครเป็น leader ลูกน้องไม่ได้ดังจิตดังใจให้คุณปลดปล่อยพลังงานนี้นะเหมือน The Fool นะคะไปหาบรรยากาศดีๆนะพักผ่อนนะให้ชีวิตแบบ เบานะคะเพราะสุดท้ายท้ายสุดฟ้าบอกเลยนะคะเลยวันที่ 20 ตุลานะคะ20เลย20 ตุลาไปแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไอ้ที่อารมณ์แบบสวิงแปรปรวนนู่นนี่นั่นไม่ได้ดังจิตดังใจเกิดปัญหาอุปสรรคนานาประการอะไรก็ตามแต่สิ่งใดก็ตามแต่ทำให้คุณอารมณ์ไม่ดีนะคะชาววันอังคารก็คุณก็ปรับสมดุลเหมือน The Fool นะคะอย่าลืมนะที่ฟ้าบอกไปนะคะนะถ้าท่านไม่ปรับนะต่อให้ฟ้า เปิดพลังงานดีมามันก็จะไม่ได้เป็นผลดีกับคุณเนาะก็ต้องบอกก่อนนะคะพลังงานบวกก็ดีอยู่แล้วนะชาวอังคารนะคะเนี่ยคุณได้พลังงาน Three of Wands นะคะเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดนะคะโปรเจกต์เก่าใหม่ที่ติดปัญหาอุปสรรคนานาประการเนี่ยคุณจะได้รับนะ เป็นผลสัมฤทธิ์นะมีการเจรจาตกลงการวางแผนการงานไปในทางที่ดีมากๆเลยวันที่20ไปแล้วนะคะก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีจากคู่ค้าหุ้นส่วนลูกน้องบริวารเป็นอย่างดีแน่นอนเลยขอให้คุณปรับสมดุลนะคะชาววันอังคารนะคะเนี่ยคุณได้พลังงาน Nine of Pentacles นะการงานสุดท้ายได้สุดเนี่ยกิจการงานการค้าหรือสายอาชีพใดก็ตามแต่จะประสบความสำเร็จมากเลยในรายปักษ์นี้เลยนะคะ บางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานเนี่ยก็คุณก็อดทนทำงานเหนื่อยหนักมาทั้งปีคุณก็คิดในใจว่าเมื่อไหร่ฉันจะมีโอกาสก้าวหน้าในสายการงานอาชีพนั้นก็บอกเลยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะในสายการงานอาชีพที่คุณทำอยู่มีโอกาสก้าวหน้าสูงมากนะคะในรายปักษ์นี้ด้วยนะคะก็ท่านใดที่รอข่าวด้านการเงินขอโทษค่ะด้านการงานนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ขอให้คุณไฟหางานให้เต็มที่นะคะส่วนบางท่านบางเกณฑ์ทำงานนอกจากกิจการการค้าของคุณเนี่ยนะเมื่อคลี่คลายปัญหาเรื่องสวิงอารมณ์หรืออุปสรรคบางประการไปเรียบร้อยแล้วกิจการการค้าของคุณนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆนะนำผลกำไรที่ดีมาให้คุณในช่วงนี้เช่นกันนะคะแล้วก็บางท่านบางเกณฑ์ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ นะอย่าลืมนะที่ฟ้าบอกไปท่านที่ทำงานเหนื่อยหนักมาทั้งปีแล้วรอตำแหน่งหรือรอความก้าวหน้าบอกเลยมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้รับตำแหน่งและมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่ที่การงานก้าวหน้านะคะก็ขอให้ปรับสมดุลพลังงานนะคะชาววันอังคารท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะขอให้ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองปังๆนะคะในเรื่องของการงานนะคะทุกพลังงานเลยนะ ขอพลังงานดวงการเงินค่ะ ขอพลังงานดวงการเงินผู้ที่เกิดวันอังคารช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2504 นะคะขอพลังงานดวงการเงินนะคะ พลังงานด้านการเงินชาววันอังคารช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2504 นะคะถ้าพลังงานท่านใดด้านการเงินท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะฟ้าก็จะพูดทุกคลิปนะคะแต่บางพลังงานท่าน ได้ The Devil นะคะ ได้พลังงาน The Hermit นะคะต้องบอกก่อนว่าบางท่านบางเกณฑ์พลังงานเนี่ยช่วงนี้นะก็มีพลังงานเหมือนกับว่าประหยัดกินประหยัดใช้เนาะนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ปรับสมดุลด้านเกี่ยวกับเรื่องควบคุมค่าใช้จ่ายด้านการเงินกับรายได้เนี่ยคุณจะมีพลังอารมณ์ในรูปแบบนี้เลยแต่บางท่านบางเกณฑ์ทางพลังงานก็เหมือนกับว่า ให้ระวังนะคะ ถ้าท่านลงทุนด้านการเงินในช่วงนี้ก็ขอให้คุณเนี่ยคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนะคะมีโอกาสที่จะโดนตุกติกหรือ ไม่ชอบมาพากลหรือโกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการให้ยืมเงินไปเพราะอาจจะไม่ได้คืนหรือบางท่านให้ยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนด้วยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินช่วงนี้ก็ให้ระวังคิดไตร่ตรองให้รอบคอบด้วยนะคะชาววันอังคารนะพลังงานก็เปิดมาในรูปแบบนี้เลยนะคะเนี่ยท่านใดที่ลงทุนด้านการเงินก็บอกแล้วถึงแม้ว่าคุณมีดวงที่ดีมากๆนะ Queen of Pentacles ดวงเปิดแต่ ถ้าจะลงทุนได้เงินฟ้าก็พูดอีกครั้งให้คุณเช็คให้ดีก่อนนะคะว่าคนที่คุณจะลงทุนด้วยเนี่ยนะประวัติหรือสิ่งใดก็ตามแต่นะดูความเสี่ยงนะคะฟ้าก็เป็น guideline ให้นะคะ ส่วนท่านนะคะที่รอคอยข่าวด้านการเงินทุกทิศทุกทางทุกรูปแบบเลยเนี่ยที่รอคอยแบบการเงินเอามาให้แบบว่าหมุนตัวให้คล่องขึ้นนะคะ ก็บอกเลยคุณจะมีโอกาสได้ข่าวดีด้านการเงินทุกที่ทุกทางที่คุณเอ่ยไปนะคะ ที่คุณรอคอยข่าวด้านการเงินนะคะชาววันอังคารนะคุณก็มีดวงดีนะคะ แล้วก็บางท่านบางเกณฑ์ตาเนี่ยในช่วงนี้การเจรจาคำพูดของคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มนะคะ จากการพูดคุยของคุณนั่นเองนะคะชาววันอังคารนะแล้วก็คุณเนี่ยนะคะคุณได้พลังงาน Six of Cups นะคะเป็นไปได้ว่าบางท่านที่รอคอยเงินที่ตกเบิกเงินค้างจ่ายต่างๆ ที่คุณยังไม่ได้รับ คุณมีโอกาสที่จะได้รับสูงมากในช่วงนี้นะคะ ก็ขอพลังงานดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนตัวคล่องขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วบางท่านเนี่ยก็ลองทวงถามลูกหนี้เก่าๆดูนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะได้คืนบ้าง อันนี้ได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับคุณกับลูกหนี้เจรจากันนะจ๊ะฟ้าก็เป็น guideline ให้เนอะในเรื่องของการเงินในรูปแบบนี้นะ ก็นะถามว่ามีโชคไหมก็บอกเลยนะคะ ก็มีค่ะ แต่ว่าโชคเนี่ยนะก็ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งนะคะ ก็เสี่ยงโชคดูถึงท่านใดที่ไม่ได้มีดวงด้านนี้ คุณก็มีดวงการเงินด้านอื่นนะคะ ด้านอุปถัมภ์ด้านการเงินแล้วก็เอ่ยที่ใดไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้านการเงินด้วยฝากกระปุยอีกครั้งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Cups นะคนในครอบครัวของคุณก็จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลด้านการเงินเป็นอย่างดีเช่นกันบางพลังงานเนี่ยเหมือนเอ่ยกับครอบครัวคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือด้วยนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยก็แค่แบบว่าติงเรื่องนี้เองนะได้พลัง ขอโทษค่ะ The Devil นะให้ระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ การเงินเนาะอ๋อส่วนท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็บอกแล้วว่าในช่วงต้นเนี่ยฟ้าก็กล่าวไปแล้วนะว่ากิจการของคุณดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกำไรก็จะได้ดีตามลำดับนั้นเลย ก็ขอให้โชคดีเฮงปังนะคะ คุณอังคารนะ ค่ะก็มาถึงเลขนำโชคกันแล้วนะคะ เรื่องตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขนะคะ ฟ้าดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะ เอชฟ้าขอแทนเป็นเลข1นะคะ คุณได้เลข1นะคะ คุณได้เลข8นะคะ และคุณก็ได้เลข3นะคะ ค่ะ ก็ชาววันอังคารค่ะ ก็ขอให้โชคดีทั้งเรื่องการงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ ก็ ใครท่านใดที่ต้องปรับสมดุลพลังงานได้ลงก็ปรับนะคะ พลังงานบวกดีอยู่แล้วค่ะ ดีเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าทำยากก็ขอให้ทำนะคะ เราจะได้คิดหาหนทางออกพลังงานดีก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจริงไหมล่ะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ทั้งกายและใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ